กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนวัดปลูกศรัทธา สำนักงานเขตลาดกระบัง สังกัดกรุงเทพมหานคร ได้จัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนที่ดำเนินการภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยปัจจุบันมีสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด 883 คน เป็นนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 กิจกรรมด้วยกัน ดังนี้ 1. สหกรณ์นักเรียนประเภทออมทรัพย์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีนิสัยรักการออม ประหยัด ซื่อสัตย์ และมีวินัย ฝึกให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันอย่างมีแบบแผน โดยมีคณะกรรมการจัดทำบัญชีรับ ฝากที่เป็นปัจจุบัน 2. สหกรณ์นักเรียนประเภทการค้า เป็นกิจกรรมที่จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อความต้องการของสมาชิก สินค้าล้วนมีคุณภาพ ราคาย่อมเยา และเมื่อสิ้นปี สมาชิกจะได้เงินเฉลี่ยคืนจากยอดซื้อของสมาชิก 3. สหกรณ์นักเรียนประเภทส่งเสริมการผลิต เป็นกิจกรรมที่มุ่งให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพ โดยผ่านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง อาทิเช่น การเลี้ยงปลาดุก การทำแปลงผักสวนครัว กระเป๋าสานจากผักตบชวา การเพาะเห็ด การแปรรูปอาหาร 4. สหกรณ์นักเรียนประเภทสวัสดิการ เป็นกิจกรรมที่บริการในสิ่งที่เป็นความรู้ หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน เช่น การจับมุมความรู้ต่างๆ รวมถึงการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของทุนการศึกษาให้กับสมาชิกสหกรณ์ กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการสหกรณ์สามัญประจำปี ปีละ 1 ครั้ง และมีการจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินการประจำเดือน โรงเรียนได้บูรณาการกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนเข้าในหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดค่ายบูรณาการสหกรณ์ การจัดตลาดนัดสหกรณ์ มีการสร้างสื่อนวัตกรรมเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในวิชาการสหกรณ์ จากการดำเนินงานสหกรณ์ทำให้นักเรียนทุกคนมีคุณลักษณะและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับอุดมการณ์ หลักการและวิธีการสหกรณ์ ส่งผลให้โรงเรียนวัดปลูกศรัทธาได้รับรางวัลในการเข้าร่วมการประกวดแข่งขันมากมาย เช่น ปี 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลพระราชทานดีเด่น ด้านกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ปี 2566 ถึง 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การบันทึกรายงานการประชุม และการบันทึกบัญชีของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ปี 2567 ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโรงเรียนการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ดีเด่น และในปี 2568 รองชนะเลิศอันดับ 1 การบันทึกรายงานการประชุม และการบันทึกบัญชีของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน